ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Automotive Pro Pedia แหล่งข้อมูลยานยนต์ที่คุณไว้วางใจได้สำหรับข่าวสารล่าสุดรีวิวและการอัปเดตจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง Yamaha WR หนึ่งสองห้า อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก รถที่นิยามคำว่า Adventure ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Yamaha ยังคงสืบสานตำนานแห่งความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความสนุกในการขับขี่ และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ WR หนึ่งสองห้า อาร์ ถูกพัฒนาให้มีความดุดันขึ้น ทั้งในด้านสมรรถนะและดีไซน์ ที่ได้แรงบันดาลใจจากตระกูล ดับเบิลยู อาร์ ตัวจริงแห่งสาย ลุยไม่ว่าจะบน ถนนหรือเส้นทางออฟโรด เครื่องยนต์ของ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ สองพันยี่สิบหก ใช้แบบสูบเดี่ยว สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังตอบสนองรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกย่านรอบเครื่องยนต์ถูกปรับแต่งใหม่ ให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมือง และทางวิบาก พร้อมระบบหัวฉีดน้ำมันรุ่นใหม่ ที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง และลดมลพิษตามมาตรฐานยูโร หก เกียร์ หก สปีดเปลี่ยนได้อย่างนุ่มนวลทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ในด้านดีไซน์ยามาฮ่าได้ปรับลุคให้ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ มีความเฉียบคม และแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ หน้าปัดดิจิทัล แอล ซี ดี ทันสมัย และท่าทางการขับขี่ที่สูง พร้อมลุยโช้คอัพหน้าแบบยาว และล้อพร้อมยางหน้ายางหลังแบบหนาม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในทางขรุขระโครงสร้างตัวถังใช้แบบเหล็กครึ่งคู่แฝดที่ให้ความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบาทำให้ควบคุมได้ง่าย และคล่องตัวทั้งในเมืองและเส้นทางป่า ในด้านความสบาย ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ ได้รับการออกแบบให้เหมาะกับการขับขี่ระยะไกลเบาะนั่งได้รับการปรับใหม่ ให้เพรียวแต่รองรับน้ำหนักได้ดีท่านั่งออกแบบ ให้ทั้งยืน และนั่งได้อย่างมั่นคงระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบเดี่ยวปรับ preload ได้ทำให้ซับแรงกระแทกได้ดีแม้บนถนนขรุขระระบบเบรกแบบดิสคู่หน้า สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร และหลัง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ช่วยให้หยุดรถได้มั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ทันสมัยอย่างพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี การเชื่อมต่อบลูทูธสำหรับนำทางและข้อมูลการขับขี่ พร้อมการ์ดแฮนด์เสริมความปลอดภัย ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายสีเช่น Racing Blue White Rally และ Black Edition ที่ดูดุดันสุดๆ สำหรับสายลุยและผู้ขับขี่หน้าใหม่ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสนุกความคล่องตัวและความทนทานด้วยชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือของยามาฮ่าและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงรถรุ่นนี้พร้อมพาคุณไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบในเมือง หรือเส้นทางป่าภูเขา และนี่คือการรีวิวฉบับเต็มของ Yamaha WR หนึ่งสองห้า อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบรถแนว dual sport ที่ครบทั้งสมรรถนะ และสไตล์รุ่นนี้ไม่ควรพลาดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Automotive Pro Pedia และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์รุ่นใหม่ จากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า